สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆบ่าวสองลูก รายการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ครั้งที่ สิบห้า สองพันยี่สิบสี่ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครับ แข่งที่จังหวัดนครปฐมและจังหวัดราชบุรี เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน มาถึงรอบที่สองครับ วันแรกรอบที่สอง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทีมที่แข่งขัน ดังนี้ สิบนาฬิกาทีมชาติญี่ปุ่นพบทีมชาติเกาหลีใต้ สิบสองนาฬิกาสามสิบ ทีมชาติอิหร่านพบทีมชาติไต้หวันไทเป สิบห้านาฬิกาทีมชาติอุซเบกิสถานพบทีมชาติจีน และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยพบทีมชาติคาซัคสถาน อย่าลืม ส่งกำลังใจเชียร์สาวไทยอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียวอลเลย์บอล สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สิบห้า ในรอบนี้ด้วยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยพบคาซัคสถาน มีลิงก์ถ่ายทอดมาปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้เชียร์วอลเลย์บอลสาวไทยเก่งๆด้วยกัน และพบกันตามเวลาครับ